ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นงานช็อปนะ เป็นสายสปอร์ตงานช็อปลายซีสีคาราเมลนะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดความหนาของตัวนี้ให้ก่อนนะคะ ความหนาเขาประมาณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความยาวของเขานุ่นวัดคร่าวๆนะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ นุ่นวัดตั้งแต่ห่วงตรงนี้เลยนะ วัดได้ประมาณ50นิ้วนะคะ โดยประมาณ50นิ้วนะ แล้วเขาก็ มีปรับระดับตรงนี้ได้อีกนะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ เมื่อกี้50นิ้วแล้ว ก็เพิ่มตรงนี้อีก4นิ้ว ประมาณ3นิ้วนะคะอาตีว่าประมาณ3นิ้ว ประมาณสัก53-54นิ้วนะคะ ความยาวของตัวนี้นะคะที่ยาว ก็ลูกค้าจะถามว่าใส่กับกระเป๋าแบบไหน ก็คือต้องเป็นกระเป๋าแบบ ที่ แนะนำนะคะ ให้เป็นลายเดียวกันเนี่ยแบบนี้นะคะ ลายเดียวกันก็สามารถใส่ได้นะคะนี่เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูเนอะคร่าวๆเนอะ ลูกค้าบางท่านไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วจะเข้ากันไหมอะไรไหมก็คือถ้าเป็นลายเดียวกับกระเป๋ายังไงเข้าแน่นอนนะ นี่นะคะ แต่ว่าตัวสีนี้เขาอาจจะคนละสีกับตรงนี้นะ ถ้าเกิดของลูกค้าแบบเป็นอะไหล่สีดำอะนุ่นว่าใช้ได้นะคะนี่ แต่ตัวนี้มันเป็นอะไหล่สีทองนะ เวลาใช้ก็จะตัดกัน แต่ว่าตัวกระเป๋าที่เขาเป็นสีนี้กับสีนี้นะคะ เวลาใช้แล้วเขาก็จะเข้ากันนะ นี่ก็ใส่ให้ดูก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อใครสนใจสายสปอร์ตนะคะ เป็นสายสปอร์ตหนังของงานช็อปนะตัวนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ เป็นหนังดำแบบนี้นะคะ แต่นุ่นว่ามันน่าจะใช้ได้แค่ด้านเดียวอะค่ะ อีกด้านหนึ่งไม่น่าใช้ได้ น่าจะใช้ได้แค่ด้านนี้นะคะ